เอ่อผมผมผมด้วยด้วยกันว่าเราเป็นนักรบด่านเถื่อนมาตั้งนานแล้วแล้วก็หลายปีที่ต่อสู้กับการตั้งด่านนะฮะ เพราะเราถามมาโดยตลอดนะว่าไอการที่มาตั้งด่านกันถี่ยิบเนี่ยประโยชน์คนไทยได้อะไร ตำรวจ เวลาเห็นกล้องบอกรำคาญก่อความเดือดร้อนรำคาญกับผู้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ท่านรำคาญแค่ไม่กี่คน แต่ประชาชนที่ใช้ถนนผ่านเนี่ย ทุกคนรำคาญรำคาญกับการที่พวกท่านเอาสิ่งของมาตั้งบนถนนหลวงแล้วเกิดความ เอ่อจะจะเรียกว่ามันมันเรารถก็ติดขัด ประโยชน์ที่คนจังหวัดชลบุรีหรือการท่องเที่ยวได้อะไร นะครับที่ผ่านมามันก็มีประวัติให้เห็นอยู่แล้วคลิปวิดีโอสลิปการโอนเงินก็เคยมีแล้ว นะครับกรณีที่ ในเมื่อว่าไอ้ไปตั้งด่านเป่าเมาตรวจฉี่เนี่ยนะยิ่งเป่าเมาเนี่ยด่านทุกด่านนี่เอาง่ายๆว่ามีด่านตัวอย่างไปตั้งที่ ทำให้เราเห็นที่ทองหล่อนะฮะทางตลให้เราเชิญเราไปดูปรากฏว่าด่านทั่วประเทศไทยไม่เหมือนทองหล่อสักที่ สุดท้ายแล้วกฎหมายระเบียบมาแยกย่อยคนอายุห้าสิบแต่ถ้าใบขับขี่ชั่วคราวปริมาณแอลกอฮอล์ยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คนไทยไม่รู้แต่ตำรวจรู้ดีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยไอ้พวกนี้จะเอามา ข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชน วันหนึ่งตรวจได้ยี่สิบคน ส่งพนักงานสอบสวนไม่เกินสองคน ที่ส่งมาเพราะมันไม่มีเงินเคลียร์ในด่าน นุ่งกางเกงเจเจเท่านั้นแหละแล้วเอามาขังคุก นะครับแต่ที่มันแปลกที่หนองขามเนี่ยคือว่ากรณีที่จะขังประชาชนได้มันต้องอำนาจของพนักงานสอบสวนสั่งให้สิบเวรเปิดประตูห้องขัง นะครับไอเนี่ยสายปราบปรามไปโบกรถ ผมยังไม่ได้ดูนะว่าผู้กำกับแต่งตั้งให้ใครเป็นเจ้าพนักงานจราจรเฉพาะคืนนั้น นะครับอำนาจการหยุดรถมันเป็นของเจ้าพนักงานจราจร ไม่ใช่สายปอนะครับสายปอ คุณไปตั้งด่านน่ะถ้าตั้งจุดสกัดประชาชนก็ไม่สงสัยหรอกแต่นี่หนองขามเนี่ยทั้งเป่าเมาทั้งตรวจฉี่ อย่าลืมนะคุณไปตรวจรถบรรทุกน้ำมัน เรียกเขาสองหมื่นเขามีเงินหมื่นหนึ่ง แต่พอเรื่องถึงผมปรากฏว่าคืนสองหมื่นกำไรอีกหมื่นหนึ่ง เพราะอะไรอ่ะ ผมไม่เอาเรื่องถ้าผู้เสียหายเขาพอใจกับที่จะรับเงินตรงนั้นเอาไป แต่ตำรวจที่เรียกรับอ่ะโทษมันสูงแต่ทำไมมันยังมีพฤติกรรม อย่างนี้อยู่นะครับการขออนุญาตตั้งด่านแต่ละครั้งเนี่ยประโยชน์ที่คุณนำเสนอไปให้ผู้บังคับการเขาเซ็นน่ะ คืออะไรชาวบ้านได้อะไรจากคุณตั้งด่าน นะครับ คือมันมองไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย เอาง่ายๆว่าถ้าข้าราชการทำหน้าที่ตรงไปตรงมาน่ะ ประเทศไทยนี่นะเรือนจำ ไม่พอขัง นะครับเพราะมันมีโทษจำคุกที่เขาลงโทษที่เขาเขียนเอาไว้ให้คนไทยหลาบจำแต่ปรากฏว่าไอ้พวกนี้ก็เอามาแปลเป็นตังเอาจริงไม่จริง ถามว่าหนองขามนี่มันเคยไปเรียกรับตังค่าด่านไหม นะครับ คือเอาง่ายๆนะตำรวจ ผมแนะนำเลยกรณีที่ย้าย ตำรวจ ชั้นสัญญาบัตรไม่ว่าผู้กำกับรองผู้กำกับย้ายตามฤดูกาล ไม่มีผลอะไรเลยจริงๆมันต้องย้ายในดาบในจ่ายพวกนี้อิทธิพลเพราะว่ามันบอกว่าวันนั้นน่ะมันบอกว่าถ้ากูไม่ได้สวมชุดตำรวจพวกมึงเจ็บกว่านี้อีก อันนี้ก็แสดงว่าที่หนองขามที่ชลบุรีมึงป่าเถื่อนแล้วแต่มึงสวมชุดพระราชทานไง ใช่ไหมมึงข่มขู่ชาวบ้านผ่านไลฟ์สดไง อ่ะวันนี้กูอยู่หนองขามแล้วไง อ่ะวันนั้นที่ผู้กองแหวงท้าเขาเย้ยวๆพอเขามาแล้ว หลบไปอยู่ไหนอ่ะอยู่ร้านกาแฟเปล่า ป๋าเกียงเขาขับรถมาตั้งไกลแล้วทำไมมึงไม่ออกมาหาเขาอ่ะ ก็อยากรู้นะฝากไว้แค่นี้ตำรวจถ้าตำรวจทำดีเรายินดีชื่นชม แต่ถ้าตำรวจตั้งด่านเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากข้อกฎหมาย แค่พวกคุณเอาถ้วยน้ำจิ้มไปตรวจฉี่พรบยาเสพติดเขาให้มึงทำอย่างนั้นเหรอ มันไม่มี ไอ้ทศคือคือตำรวจหนองขามนี่จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ฝากผู้สื่อข่าวด้วย มึงตรวจเขาไม่เจอนะคำขอโทษสักคำไม่มี แล้วการเอาตำรวจพวกนี้ไปอบรมใหม่มารยาทความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานพวกกูฟังเฉพาะเจ้าพนักงานคนที่เขามีคุณภาพ ไอ้คนไม่มีคุณภาพมาสั่งกูกูมีสิทธิ์ไม่ฟังได้ไหม นะ ฟังแล้วคือ เออาก็จะขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขัดขืนนู่นนี่นั่น คือถ้าคำสั่งของเจ้าพนักงานที่มันมีคุณภาพเราฟังครับโอเคเพราะว่าเจ้าของไมค์มาแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> เจ้าของไมค์มาอ่ะโอเค
ถ้าผมไม่มาแล้วมันจะไม่จบ
เออ
เออ